ที่จังหวัดพิจิตรวันนี้สถานการณ์มวลน้ำยมที่ไหลผ่านอำเภอสามงามอำเภอโพประทับช้างอำเภอบึงนารางและอำเภอโพทะเลเพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยระดับน้ำยมที่สถานีวัดระดับน้ำ Y17 อยู่ที่ 5 เมตร 20 เซนติเมตรล้นตลิ่งแผ่ขยายวงกว้างเพิ่มพื้นที่น้ำท่วมอย่างต่อเนื่องซึ่งชลประทานจังหวัดพิจิตรยังเร่งแจ้งประชาสัมพันธ์ประชาชนลุ่มแม่น้ำยมเฝ้าระวังและรับสถานการณ์ต่อไปอีกคาดการภายใน 2-3 วันมวลน้ำก้อนใหญ่จะทะลักเข้ามาและน้ำยมจะเพิ่มระดับขึ้นอีกกว่า 40-50 เซนติเมตร อย่างไรก็ตามชลประทานพิจิตรยังเร่งผันน้ำยมลงสู่แม่น้ำน่านอย่างต่อเนื่อง ในอัตรา 200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีบริเวณคลองในหลวงอย่างต่อเนื่องเพื่อลดระดับผลกระทบความรุนแรงในพื้นที่ 4 อำเภอ ขณะที่ผลกระทบจากการผันน้ำในแม่น้ำยมลงสู่แม่น้ำน่านที่ไหลผ่านอำเภอเมืองพิจิตรมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งนางจ่างมุกระชาวบ้านหมู่ที่ 7 ตำบลท่าหลวงอำเภอเมืองพิจิตรกล่าวว่าน้ำน่านที่เพิ่มสูงขึ้นไหลเชี่ยวกรากเกิดกัดเซาะตลิ่งแม่น้ำน่านดินพังสไลด์หลายจุดใกล้บ้านเรือนประชาชนโดยเฉพาะบริเวณถนนเลียบแม่น้ำน่านฝั่งตะวันออกหมู่ที่ 7 บ้านท่าหลวงบึงตะโกนตำบลท่าหลวงอำเภอเมืองพิจิตรทำให้ประชาชนที่ใช้เส้นทางดังกล่าวได้รับความเดือดร้อนรถยนต์ทุกชนิดไม่สามารถผ่านได้ต้องอ้อมไปใช้เส้นทางอื่นเพื่อเข้าตัวเมืองที่ไกลกว่าแทนใช้ได้เพียงรถจักรยานยนต์เท่านั้นซึ่งถนนดังกล่าวเสี่ยงอันตรายเป็นอย่างมากเพราะเกิดดินสไลด์อย่างต่อเนื่องหลายจุดชาวบ้านต้องนำหลักไม้ไผ่มาปักเป็นแนวชั่วคราวเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุและขอให้อบต.ท่าหลวงที่รับผิดชอบเร่งแก้ไขปัญหาให้ประชาชนโดยเร็ว ขณะที่นางบุญคำคำมูลอายุ 50 ปีชาวบ้านงิ้วรายหมู่ที่ 5 ตำบลงิ้วรายอำเภอตะบันหินจังหวัดพิจิตรได้กล่าวว่าหลังจากเกิดฝนตกหนักและมีน้ำป่าไหลบ่าลงมาจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ผ่านลงสู่แม่น้ำน่านแต่แม่น้ำน่านยังมีระดับสูงขึ้นทำให้น้ำป่าที่ไหลบ่ามาจำนวนมากระบายลงไม่ทันเกิดน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนหมู่ที่ 5 บ้านงิ้วรายตลอดแนวแม่น้ำน่านฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่านตลอดแนวกว่า100หลังคาเรือนถูกน้ำท่วมมานานครึ่งเดือนยังไม่มีหน่วยงานใดออกมาให้การช่วยเหลือจนชาวบ้านต้องช่วยตัวเองนำเรือออกมาพายสัญจรไปมาและบางรายต้องหาไม้มาทำสะพานเข้าออกบ้าน คณกฤษมัชชิมา Phichit Live News รายงาน
ถ้านับไปตลอดไปนี่ก็ประมาณ100หลังคาเรือนถึงกลุ่มผู้ใหญ่บ้านอ่ะกลุ่มผู้ใหญ่บ้านก็ท่วมอย่างเงี้ยค่ะ กลุ่มผู้ใหญ่บ้านจะอยู่แถวเดียวกันไปนี่แหละ
ร้อย ร้อยหลัง
จ้ะประมาณ100กว่าหลังคา